โลกนี้มีแต่คนชั่วมากมาย ฉันไม่อยากเห็นเธอถูกทำร้ายไม่อยากให้ใครหลอกเธอ เคยหยินเธอเชื่อฉันนะที่ฉันทำไปเพราะฉันปกป้องเธอ
ปกป้องไม่ได้แปลว่ารักฉัน คุณเห็นฉันเป็นแค่ของเล่น ตั้งแต่ต้นจนจบ คุณแค่จะเสกให้ฉันเป็นเจ้าสาวที่ perfect ของคุณ คนที่คุณรักไม่ใช่ฉัน แต่เป็นตัวคุณเอง
ไม่ใช่อย่างนั้น ทำไมเธอถึงไม่เข้าใจฉันเลย
และทำไมคุณถึงไม่ยอมรับผิด
ฉันทำผิดตรงไหน รักเธอมากก็เป็นความผิดอย่างนั้นเหรอ
บ้าบอ
ฟังฉันอธิบายก่อน
คุณบอกว่ารักฉันใช่ไหมพิสูจน์ให้ฉันดูเอาชีวิตให้ฉัน เอาชีวิตของคุณให้ฉัน
ฮะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเป็นแบบนี้ เคยหยินล่ะเคยหยิน ฮัลโหลเคยหยิน
สวัสดีค่ะ โทรจากโรงพยาบาลนะคะ คุณเป็นเพื่อนของฟลอเรนซ์เย่หรือเปล่าคะ
南风。